โอเคมาพร้อมแล้วมาเล่าเลยลมเพ
ลมพัด
ลมพัดโบกสะบัดพัด
โบสะบัดพัดมาไวๆ
ลมเพ
โบกสะบัดพัดมาไวๆ
โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร
เออ
ลมเพลมพัดอะไรพี่จะบอกให้
อะไรอะไร
พี่จะบอกให้
อะไรอะไร
พี่จะบอกให้ อ้าวพี่เจมส์คะยังไง
ยังไง
อ้าวขอให้น้องนะคะแบ่งกลุ่ม 4 กลุ่ม8คนจับเดี๋ยวนี้เลยค่ะเร็ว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 อารมณ์เพลมพัดโบกสะบัดพัดมา
แบ่งกลุ่ม ลมพัดลองดูลองดูพัดมาไว
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัด
ๆยังไงนะพี่เบนเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เอาอย่างนี้ บางทีมอาจจะติดปัญหาทีมหนึ่งมาไกลเหมือนกันเลยเนี่ยทีมไหนทีมไหนเป็นทีมไหนเราไม่รู้ทีมสามไหมทีมสามมาไกลนะคะเนี่ย เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยคู่เดียวคู่เดียวคู่เดียวคู่โอเคคู่เดียวคู่เดียวคู่
เอ้ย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 
เอาไปคู่เดียวคู่เดียว เอา
เอ้ยได้ผู้ชนะแล้วครับ
เอาพี่เที่ยวมาแล้ว มาแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตา
พูดเดียวพูดเดียวนะครับพูดเดียวพูดเดียวโอ้น้ำลาย
แรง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 
ระวังน้ำลายค่ะระวังน้ำลาย
พี่ตาม เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเร็ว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 
เออ
เอ้ย
เร็วเร็ว
ทีมหนึ่งชนะไปแล้วครับรอทีมสองทีมสามนะครับ
เร็วดิ มาดิ
เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ
ที่สองกับที่สามอยู่เร็ว
เออ
ทีมสองทีมสองกับทีมสามอ่ะ ตอนนี้นะคะ
ทีมสองก็มีแล้ว
โอเค
คนสุดท้ายนะครับอันนี้พี่กระซิบมานิดนึงว่าตอนนี้น้ำมนต์เต็มหน้าแล้ว
น้ำมนต์เต็มหน้าแล้วนะคะอย่างนี้ ยังไงยังไง
ยังไงยังไง
ยังไงยังไงลูกได้ก่อนไหมอีกลูกหรือเปล่าอีกลูกหรือเปล่า อ้าวยังไงคะ
ตอนซ้อมต้องบอกว่าตอนซ้อมอาจจะง่ายนะครับแต่พอตอนจริงยังไงล่ะ
ได้ยังได้ยังได้ยังว่างว่าง พี่เจียว
เออ เอา
เอาหยุดหยุดหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนมีทีมชนะแล้ว
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนนะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
หยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เป็นว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจอ่ะน้องๆฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้หยุดก่อนฝั่งนี้หยุดก่อนนะคะ
แป๊บหนึ่งเพลงแป๊บหนึ่งครับ
ไหนก่อน
ยังไงครับน้องเบน
คือ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยคงเข้าใจ ไปไปไป เร็ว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 เอากลุ่มหนึ่งยังไงกลุ่มสองยังไงกลุ่มสามกลุ่มสามไปไป ใครที่ ใครครบให้นั่งลงใครครบแล้วให้นั่งลง มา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 เร็ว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 โอ้โหโอ้โหตอนนี้นะคะใช้กลุ่มใครครบ ใครวิ่งแล้วใครวิ่งแล้วนั่งลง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  ใครวิ่งแล้วนั่งลง ตอนนี้นะตอนนี้ ใครวิ่งแล้วนั่งลงตอนนี้นะคะดูเดือดมากในสนามของเราดูเดือดมากกลุ่มสองยังไงกลุ่มสองยังไงจะคว้า1คะแนนไปได้หรือไม่ตอนนี้นะคะดูเดือดมาก
แล้วคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้าย
คนสุดท้ายไป
ท้าย
ไปไปเข้าไปไปสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไอ้หมดไอ้ต้องไอ้หมดไอ้ไม้ขึ้นมายกไม้ขึ้นมา พี่ยุทธช่วยดูให้หน่อยไหมคะว่าน้องเริ่มเท่ากันไหม เท่าไหมคะเท่านะเอา
อ่า
ยกไม้ขึ้นมาค่ะยกไม้ขึ้นมาแล้วตะโกนดังๆสู้
สู้
ไม่ดังเลยยกไม้ขึ้นมาแล้วตะโกนดังๆสู้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวเอาไม้จิ้มดินไม้จิ้มดินถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มใน
3 2 1
3 2 1เริ่มค่ะเดินไปเดินไปโอ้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 มั่นใจเต็มเปี่ยมตีไหมตีไหมตีไหมซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง ตีตีเอา เอาหน้าต่างให้กำลังใจเหรอ
ช่วยหน้าต่างหน่อยช่วยพี่หน้าต่างหน่อย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่หน้าต่าง
พี่หน้าต่างจะไปชมรอแล้ว
ข้างหลังซ้ายซ้ายมือ เออ
อ่
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเราขอเช็คไข่ของแต่ละคนก่อนแต่ละทีม
อุ้ยตอนนี้นะคะระหว่างที่เล่นกิจกรรม
ครับ ครับ
บางท่านได้สูญเสียนะคะสิ่งที่รักที่สุด
หวงแหนที่สุด
คือลูกโป่งไปนะคะ
อ่า
อย่าเชิญนั่งค่ะเชิญนั่
เชิญนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
ง นะคะใครที่รู้ตัวว่า ไม่มีลูกโป่งไว้ในครอบครองแล้วนะคะเราจะยังไงดีคะพี่จิ๊บตอบนี่ดูหมดทุกคนเลยนะ
อืม เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวยังรอท่อนฮุกเขารอท่อนฮุกอยู่หรือเปล่าพี่เทียม เออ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  พอกันค่ะพอก่อนหยุดหยุดหยุดโอเค ยังไงเอาซ้ายไหมซ้ายไหมเอาไหมเอา โอเค
ไม่ ถูกไหมถูกไหมถูกไหมไม่ใช่ไม่ใช่เป้าตัวเองไม่ใช่เป้าตัวเอง
จะบอกเธอ จะเป็นแบบ ได้ยินเสียง คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะส่งความ บางที
ตั้งแต่ไปงานที่ปฐมอโศกวันนั้นก็ไม่อยาก
เพลงมันไม่น่าเหวี่ยงเลยเนาะเพลงอ่ะเพลงมันไม่น่าเหวี่ยงไอติมเลย
ผมไอ้นี่ ด่วนๆเลย
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
ตอนนี้น้องๆตักข้าวเสร็จครับเชิญพี่ๆศิษย์เก่าได้เลยนะครับ พี่ศิษย์เก่านะครับภาชนะไม่ได้พกมานะครับเขามีบริการให้นะครับ และระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆศิษย์เก่านะครับจะ โซโล่
Music.
ไม่ได้มาพี่
ให้สัญญาณ ดีปีใหม่
Game, game, game start. 아파트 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 아파트
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 โอ้โห
Don't you want me like I want you, baby? Don't you Need me like I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่เข้าไปตับแล้วพี่ยอมตายกอดน้องข้างใดทำได้กินตับ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you.
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องบาติดใจ ไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส รับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับน้ำลายหก อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษแต่โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกกันตับหวานจัดไปคนอื่นขอกินไม่ให้ให้น้องสามไว้กินได้คนเดียว โอ้ยอร่อยจริงโว้ย
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the
อยากกินตับ
โอ้
คนอีสานไอมาหางานสิตนอายแน่ ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน ตั้งใจละมาหางานทำดูแบบประจำบอกกระเสือกกระสน จากนามากับหมูสี่คน จากนามากับหมูสี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนละพิจารณาแน่ คนแรกบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้ทิมบ่ได้เลยเห็นใจอีหลี คนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินทองมันกับบ่มี คนที่สามตกงานโดนแล้วปลูกหัวมันแก้วเศรษฐกิจบ่ดี คนที่ แล้วก็คือตัวอ้ายเด้อคนที่สี่ก็คือตัวอ้ายลูกรอก็ไผลูกเมียก็บ่มี สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนละสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนละสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน อ้ายน่ะเป็นคนอีสานไอ้มาหางานสิตนอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน ตั้งใจละมาหางานทำอยู่แบบประจำบอกกระเสือกกระสนจากนามากับหมูสี่คนจากนามากับหมูสี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนละพิจารณาแน่ คนแรกบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้ทิมบ่ได้เลยเห็นใจอีหลีคนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินทองมันกับบ่มีคนที่สามตกงานโดนแล้วปลูกหัวมันแก้วเศรษฐกิจบ่ดีคนที่สี่แล้วก็คือตัวอ้ายเด้อคนที่สี่ก็คือตัวอ้ายลูกรอก็ไผลูกเมียก็บ่มี สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนละสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
สวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพ ดีใจได้พบคุณครูกับหมู่หลายมื้อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายสิได้เว้ากันกับหมู่ มาฮอดโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้ วทูเป็น คนผู้ฮูลูกเขียนอ่านนำศึกษา การบ้านกันยังก็เหตุสั่งมา นักครูขาคนโลว่าพงหนูเลย ย้อนว่าโรงเรียนหยุดไปหลายมือบ่ได้พ้อกันกับหมู่ กันเลยเว้ากันดูดู จากหน่อย ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดีขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอร้องนะคะ ขอความกรุณา ขอความเมตตานักเรียนตาดำๆได้เว้ากับหมู่จักสองสามคำ พวกหนูสิทำตามสัญญากับครู ขอจับมือเด้อค่ะคุณครู พวกหนูบ่ได้พ้อกันโดน พวกหนูสิบ่ดื้อบ่ซน สิบ่เฮ็ดให้คุณครูปวดหัว เว้ากันทางเฟซทางไลน์บ่น้ำใจบ่คักบ่นัว สัญญาสิบ่พักบ่หัว สิบ่พากันมัวเฮ็ดให้คุณครูหนักใจ ย้อนว่าโรงเรียนหยุดไปหลายมือบ่ได้พ้อกันกับหมู่ ก็เลยเว้ากันดูดู จักหน่อย ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดี ใจดี ขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะพวกหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน โตกันแล้วก็สิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขออนุญาตนะคะ
จบไปแล้วนะคะ
อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด้ อ้ายมันบ่เท่คือจั่งผู้บ่าวในเมือง ตกแลงมาก็หาเลาะใส่เบ็ด ย้านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห้างก็ย้านมันบ่สม บ่สมเจ้าดอกหล้าคนไข้ วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สึกแค่ข้าวกะเพราข้างทาง ดีแน่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์ อ้ายขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จั่งค่อยสร้างสู่เอา อ้ายย้านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านๆ วาสนา ก็คงสิบ่ได้ ก็ไผ มีแต่ใจ จากไปทางใด เสีย ไอ้ที่เสือปุ๋ยถามมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สึกแค่ข้าวกระเพราข้างทางดีแน่เกิดมาอย่างตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้ยังก็จะค่อยสร้างสู่เอาอายานแต่ เจ้า ไอ้ที่เสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สึกแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่กับพายางตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้ยังก็จะค่อยสร้างสู่เอา ไอ้ยามแต่เจ้าสิบ่ฮักผู้ชาย มันบาง ย่านตาเจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย มันบาง